ปีที่แล้วนะตั๊กที่คิดอะ
สมัยแต่กี้เจ้ามีความฝันว่าจั่งใด เอาแรกๆ เลย
แรกๆ เลย
คิดจั่งใดสิมาอยู่ขอนแก่น
คิดจั่งใดจะเฮ็ดธุรกิจอยู่ขอนแก่นเนี่ย จะเปิดร้านอะไรสักอย่าง เออ ร้านอะไรก็ได้ แต่ต้องไปรอด ถ้าไปไม่รอดคือเปลี่ยน เอาสิ่งที่ตัวเองถนัดไปคิดซะ ตอนนั้นก็ถนัดงานนวดไง ก็คิดว่าถ้าเปิดร้านนวด นวดผู้เดียวไหวเหรอวะ ถ้ามีลูกน้องมันก็ โห เยอะอะ ต้องไปเช่าที่ ต้องไปตกแต่งร้าน โห เยอะ อย่างน้อยกูต้องมีเงิน 500,000 ถึงจะเฮ็ดได้ ตอนนั้นแรกๆ เลย ที่คิดจะมาทำอะไรที่ขอนแก่น ตอนนั้นเคยทำงานอยู่เกาหลี
ตอนอยู่เกาหลี
ใช่ อันนี้คือตอนอยู่เกาหลี
แล้วพอกลับมาแล้ว
ก็เฮ็ดไง ก็เฮ็ดตามฝันเจ้าของไง
นี่คือความฝันเจ้าของเหรอ
ถูก ความฝันไง ก็ตรงเป๊ะกับความฝันที่ฝันอยากจะเป็น อยากจะทำ
อยากจะเป็น
เป็นงานที่เป็นอาชีพของตัวเอง แล้วก็ต้องเป็นอาชีพที่ตัวเองชอบ รักเอามากๆ ที่แบบถิ่มบ่ได้ ต้องไปให้รอดจังซี้นะ
ก็คิดว่าตอนนี้รอดหรือยัง
รอดแล้ว ตอนนี้คือรอดแล้ว
ใช้เวลากี่ปี
โอ้โห 3 ปีกว่า เกือบ 4 ปี เนี่ยตอนเนี้ยอยู่
แล้วถ้าทำคนเดียวทำได้ไหม
โอ้ย บ่ได้ดอก
เป็นหยัง
ไปหาลูกค้า อ้าว หนึ่งละ ประเด็น คุยกับลูกค้า ผู้ใดจะตาย กูตาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ก็จะมาแบบ โอ้โห ไหนจะแล่นงาน ไหนจะตกลงกับลูกค้า บ้านอยู่ตรงไหนอะ เปิด GPS โอ้โห ถ้าเกิดทำแต่แรก แรกๆ ทำคนเดียว ชินก็จะชิน แต่เหนื่อย เชื่อเลยว่าเหนื่อย จั่งใดก็เมื่อย บ่มีผู้ใดมาเข็น บ่มีผู้ใดมาซอย เรียบร้อย คร้านกูบ่ไป
คือต้องมีบัดดี้ไปนำ
ใช่ เพราะเป็นคนที่ทำคนเดียวไปคนเดียวนะ ความคิดจะกระเจิงไง มันจะไป
สิแล่นไปนำ ลูกค้าโทรมา ไป ใช่ ไป ไป ไปอย่างเดียว
ใช่ ไปอย่างเดียว เอา เอา ตาย รู้เลยอนาคต ตาย
ฮู้อยู่เนาะ
เฮ็ดงานตาย
ปฏิเสธคนบ่เป็น
ใช่ เขาเป็นคนที่แบบแล่นกับงานไง ปฏิเสธคนบ่เป็น เป็นคนที่ เนี่ย เป็นคนดีไง ดีเกินไป
ไผบอก
ฮะ
ไผบอกว่าเจ้าดี
พี่นี่แหละบอกตัวเอง
เป็นคนฮักลูกค้า
พี่เป็นคน จริงๆ แล้วอะพี่เป็นคนฮักคนอะ แต่ฮัก
ฮักลูกค้าไง
ฮักทุกคนเลย บ่ได้ฮักเฉพาะลูกค้า ฮักทุกคน ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตพี่ พี่ฮักหมด เพียงแต่ว่าพี่ก็ลืมได้ทุกคนคือกัน โตเข้าใจไหม
เอาเมียพี่ลืมบ่
ลืม
ลืมแต่
ใช่ ลืมที่ผ่านๆ มานะ ไม่ได้พูดถึงปัจจุบันนะ คนปัจจุบันไม่เกี่ยวนะ พูดถึงที่ผ่านๆ มา ความรู้สึกให้ไปฮักคือเก่าบ่ได้แล้วอะ ถ้าให้ไปฮักคือเก่าบ่ได้ ถ้าให้หลับนอนได้ ทำได้ หลับนอนบ่ได้มีผลนี่อย่างนี้แหละ เฮี้ยนมากูก็เอา
โอ้
ถ้าให้ไปฮักคือเก่า มันบ่ได้ฮักแล้วไง แล้วมันบ่ได้ฮักแต่แรกมั้ง หรือจั่งใด หรือจั่งใด ถ้าให้ไปฮักคือเก่าก็บ่ได้แหละ เหมือนจั่งอีแมวอ่ะ พี่เคยฮัก ถ้าให้พี่กลับไปฮักคือเก่าก็บ่ได้แหละ เออ อีหยังที่มันผ่านมาแล้วคือมันลืมไปแล้วอะ ความรู้สึกแบบนั้นอะ เข้าใจไหม ให้กลับไปฮัก ให้กลับไปเอ็นดูคือเก่าบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้แล้ว
เป็นคนที่เป็นเสือกลับใจว่าซั่น
เสือกลับใจแล้ววะ
อ้าว แต่กี้เป็นเสือไง เสือกลับใจแล้วเป็นคนดี
ตอนนี้เป็นคนดี
เออ เสือกลับเป็นคนแล้ว เป็นคนดี เป็นพ่อพระ เป็นพระเวสสันดรบ่
มันไม่ถึงขั้นพระเวสสันดรหรอกมั้ง